นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธ
เมสรณัง
วรังเอเตนะสัจวัชเชนะโห
ตุเต
ชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัต
ถิเม
สรณังอัญญังสังโฆ
เม
สรณังวรังเอเตนะสัจ
วัช
เชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกเวจติเวเวทังอุตุรัตนัง
พุทธสมังนันติตัสมา
โสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวจติเวเวทังอุตุรัตนังธรรมตมังนันติตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวจติเวเวทัง
กุสุรัตนังสังฆ
สมังนันติตัสมาโสติภวันตุเตสัพเพพุทธา
พลังปันตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหัน
ตานันจะเตเชนรัง
ขัง
พันธานิ
สัมภา
โสภาหุงสหัส
สมปินิมิตสาวุทันตังพรีเมขลังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาติธรรมวิธินายิตวามุนินโทตันเตชะสัมภวตุเตชยมังคลานิมาราติเร
ธรรมภิโยจิตตาพระราติงโครัม
ปนา
ลวะกมังพระมสันตยาขังคันติ
สุทัน
ตวิธินายิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นาลากิเรง
ขจวรังอติมาตภูตัง
ภาวัง
ขิจากมัสเนียวสุธารุนันตังเม
ตัมพุเสงกวิทินาจิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเต
ชยมังคลานิ
วงคิน
ตคากมติอัตสุธารุนันตัง
ทาวัน
ติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง
อินทิปิสังคตมโนจิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภว
ตุเต
ชยมังคลานิ
คตวาน
กา
ธรรมุทรังอิวะคา
ปินิยาทินจายโต
ทวจนัง
ชนกายมัจเชสันเตนะโสม
วิทินาจิตวา
มุนินโทตันเตยสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิสัจจังวิหาย
มันติสัจ
จักวาทะเกตุงวาทา
พิโรปิตมนังอติอัน
ทะภูตังปัญญาปฏิปจลิโต
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภว
ตุเตชยมังคลานิทันโท
ปนันทพุชคังวิพุทังมเหทิง
ปุตเต
นะเถระพุชเคนะธรรมา
ปยัน
โตอิทุปเทสวิตินายิตวา
มุนิน
โทตันเตนะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิทุกขังอติ
ติพุชเคนะสุทธาตหาทัง
พระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานัง
ญาณาคันเท
นเวตินายิตวามุนินโทตันเต
ชะสาม
ภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธ
ชยมัง
คลมันทกาทายโยวา
จโนทินาทิเน
สระเตมตันเตหิตวานเน
อวิวิธา
นิจุปัฏฐวานิโมขังสุขัง
อติธรรม
ยนโรสปัญโย
มหา
การุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุ
เรตวาปารมีสัพ
พาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวันเจนะโหนตุเตชยมัง
คลังชยันโตโพธิยา
โมเล
สักยานังนันทิวัตโนเอ
วัง
ตวังวิชโยโหติชยา
สุชยมังคะเล
อปราจิตปันลังเกสีเส
ปัทวิโปคะเล
อวิเศเกสาปพุทธานัง
อาคัม
ปัตโต
ปโมทันติสุนังทาตังสุมังคลังสุปัมพาตัง
สุโหติตังสุขันโนสุโมโห
โต
จะสุเยทังพระมจาริ
สุปัทังคินัง
กายกรรมังวาจากรรมัง
ปันทังคินัง
ปทังคินังมโนกรรมังปณิ
ทิเต
ปทังคินังปทังคินานิกตวาน
นลพันตันเทปันทังคิเน
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุ
สัมพันเทวตา
สัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลัง
ราคันตุสัมปเทวตาสัพพธัม
มานุภา
เวนัสทธาโสทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรา
คันตุสัมปเท
วตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต